น้ำเริ่มมาอยุธยา น้ำเริ่มมา เตือนพื้นที่ลุ่มต่ำอยุธยาเฝ้าระวังน้ำจากเหนือไหลหลาก พระนครศรีอยุธยาวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น หลังจากกรมชลประทานประกาศระบายน้ำจากเขื่อนทางตอนบน ส่งผลให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักเริ่มเอ่อล้นในบางจุด เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอยุธยา รายงานว่าปริมาณน้ำเริ่มไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งในอำเภอบางบาน บางไทรและอำเภอผักไห่โดยบางหมู่บ้านเริ่มมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายของขึ้นที่สูง ในอำเภอบางบานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมตั้งจุดอพยพ และแจกจ่ายถุงยังชีพเบื้องต้นพร้อมแจ้งเตือนประชาชนให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำหลากในช่วงนี้ ด้านกรมชลประทานระบุว่าการระบายน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ แต่ต้องจับตาปริมาณฝนในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งอาจส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีก จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอย่าประมาท หากคุณต้องการปรับให้สั้นกว่านี้ เป็นสไตล์ข่าวโทรทัศน์หรือโพสต์โซเชียลมีเดียบอกได้เลยนะครับ
ยายแล้วขึ้นเยอะกว่านี้อะไรเงี้ย
มันกลัวมันขึ้นท่วมแบบปีนั้นนะที่ว่าเนี่ยติดแผลเนี่ยเออท่วมยังไงยังไงก็ไม่ท่วมเราก็สบายใจเพราะเรา
ถึงพื้นนะนะ
อืม
จนชินไงมันทุกปี
อืมก็คือภาวนาอย่าให้ถึงพื้น
เออเท่านั้นแหละ
ถ้าไม่งั้นเราก็อยู่ได้เพราะเราก็อยู่ทุกปี
ถ้าถ้าถ้าขนาดของยายไม่ท่วมนะ
ครับ
แบบแค่แค่เนี้ยแต่แต่ตามคาบมันมีอยู่บ้านน้องสาวนั้นต้องหนุนขึ้นเลยทางนู้นน่ะ
อ๋อบ้านน้องสาวยายนะอ๋อต่ำกว่า
เพราะเขาต่ำเออน้องสาวทั้งนั้นเลยนะเขาเขาท่วมหมดเลย
อืม
เขาต่ำกว่าเรา
ใช่ครับ
อยู่ในเรือก็เลยเอามาใส่เด็กๆไว้
เอามาคือเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ เพราะของเรามันแบบมันมามันมาแต่ดีมันไม่ขึ้นเหมือนทางเหนือทางเหนือมันมาปุ๊บปั๊บของเรามันนั่นขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs> อ่า อืม เราแบบค่อยๆขึ้นเงี้ยเหรอแต่ขึ้นทีก็ขึ้นเยอะไหม
เออ ขึ้นเยอะ
อ๋อครับผม
เนี่ยสักสามสี่วันเนี่ยขึ้นเยอะนอกจากนั้นมันก็ค่อยๆขึ้น
อ๋อครับผม
ตอนนี้เราถ้าลำบากลำบากกันเนี่ยเข้าออกกันนะเดินขึ้นเดินลงจากบ้านนะนะ
จ้ะ ใช่ นี่โทรไปหาลูกชายเขาเขาอยู่เชียงใหม่เขาบอกน้ำถึงไหนแล้วบอกท่วมแต่ถุนหมดแล้วเขาบอกว่าทางเหนือไม่ค่อยมีแล้วน้อยแล้วแต่ก่อนน้ำเหนือมันเยอะ
อืมครับผม
ก็เหมือนลงมาบ้านเรา
จ้ะมันก็ลงของ
ตรงนี้ท่วมทุกปีไหมอ่ะ
ทุกปีลูก
อ๋อคือหน้าน้ำมาขึ้น
อืม
แต่ว่า ปีกายเนี่ยไม่เยอะ ทุกปีนั่นน่ะเราคาบยายอะถึงพื้นท่วมพื้นเลย
อืม
มีอยู่ปีปีอะไรสี่ห้าหรือห้า
อ๋อ
อ๋อห้าสี่อ๋อครับผม
สี่อะไรเนี่ยเออปีนั้นน่ะท่วมพื้นเลย
ยายตอนนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงเบื้องต้นเนี่ย
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเราเราก็เก็บของหนีน้ำดังนั้นเราเพราะเราของเรามันชินแล้วมันอยู่จนชินของเราของเราเป็นที่รับน้ำด้วยไงที่อื่นเขาแห้งหมดของเรายังอยู่เต็ม
ช่วงเนี้ย ก็ อ่า ชิน อืม ก็คือเราเราอยู่กับมันมันชินแล้วอ๋อครับ
จ้ะ
ก็คือเจอทุกปีอะเนาะ
ผม
ใช่ทุกทุกทุกปี เรือมันเอาขึ้น
อืม
อ๋อ ก็คือตอนนี้เราก็ต้องใช้เรือใช่ไหมยาย
จ้ะ เวลาจะไปไหนก็
อืม เราก็พายเรือไปทางนู้นไปอะไรเงี้ยนะ
พายเรือไป
ลึกไหมยายข้างท่างเงี้ยลึกนะ
โอ้โห ก็วันนั้นยายไปตัดไอ้กอไผ่เนี่ยหน่อกอไผ่ขะแดงหน่อไผ่อะมิดพายเนี่ยมิดหัวเราเนี่ยตรงเนี้ยเพราะตรงนี้มันที่เป็นอย่างนี้ไงลูก
มิดไม่พาย อ๋อเหมือนลงไปคลองพอดีอะนะ
เออแล้วก็ลงไปคลอง
อืมอันนี้มันคลองอะไรยาย
คลองแม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อยอ๋อเป็นแม่น้ำเลยแม่น้ำน้อย
เออแม่น้ำน้อย
อืมอ๋อตอนนี้ตัวบ้านยายคือข้างล่างท่วมหมดแล้ว
จ้ะ
เข้าออกก็ใช้เรือเนาะ
ช่องอะไรลูกเนี่ย